เอาละครับผมสำหรับลาวพัฒนาของเฮานะครับโอ้โหน่าเสียดายมากนะครับเพื่อนๆเนาะสำหรับลาวพัฒนาของเฮาในงวดวันที่25นะครับที่ผ่านมานี่นะครับเนาะ ก็เฮาเอาหลัก10มาจับวินนะครับเนาะ มันไม่มีเลข5นะครับ แล้วก็มันก็เป็นคู่เบิ้ลก็คือ11นะครับเนาะ เพราะว่าเฮาจับวินเนี่ยมันบ่มีคู่เบิ้ลอยู่แล้วนะครับเนาะ แต่มันจะมีแต่8ไม่มี5นะครับในงวดที่ผ่านมาเฮาก็พลาดไปนะครับแต้มเข้ามานะครับมาที่แต้ม3นะครับเข้า85เนาะ นะครับ511 85นะครับเข้าแต้ม3เลยนะ แต้มนะครับตัวนี้เนาะนะครับ มาที่6ตัวเลย4 5 6 9 1 3นะครับ มาที่แต้ม3นะ85เนาะนะครับ เอานะครับผมสำหรับในชุดนี้นะครับเดี๋ยวเฮากสิไป ที่ ไปต่อกันเลยนะครับเนาะสำหรับในงวดวันที่27นะครับไปเท่ากันเลยนะครับเนาะนะครับแต่ว่าสำหรับในหลัก10ตัวนี้นะครับเนาะในหลัก10ตัวนี้นะครับมันก็เดินยาวมาถึง12งวดนะครับ เข้าบนล่างบนล่างบนล่าง เข้าคู่ล่างนะครับแล้วก็เข้าบนล่าง นะครับอันนี้ก็เข้าคู่ล่างนะครับตัวนี้ก็เป็นคู่บน ตัวนี้ก็จะเป็นคู่ล่างนะครับตัวนี้ก็เป็นคู่ล่าง ตัวนี้ก็คู่ล่างนะครับแล้วก็ตัวนี้ก็เป็น คู่บนล่างนะครับคู่เนี่ยมันเบิ้ลเนี่ยนะครับ22เนี่ยแต่มันก็มา07นะ07นะครับ แล้วก็เข้าบนล่างแล้วก็งวดนี้เนี่ยนี่นะครับเนาะ มันไม่มี5นะครับมันไม่มี5สำหรับในงวดนี้นะครับเนาะในหลัก10นะครับ3 4 5 6 7 8 0 1นะครับนี่เลยหลัก10นะครับเนาะในงวดนี้นะครับมันก็มาบนล่างนะครับหลัก10มา10บน หลัก1มา10บนหลัก8มา10ล่างมันก็มาบนล่างนะครับมันก็มาบนล่าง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 มาเลย แต่ว่าในงวดนี้มันไม่ได้คู่กันมานะครับมันมาเฉพาะหลัก10นะครับสำหรับในงวดนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราสิว่างตัวนี้ก่อนนะครับ3 4 5 6 7 8 0 1นะครับงวดนี้เนาะนะครับสำหรับในวันนี้นี่หลัก10นะครับเนาะ ต่อไปนะครับเราสิไปเบิ่งหลักหน่วยนะครับเราจะไปที่หลักหน่วยนะเรามาเบิ่งหลักหน่วยเนาะ ในหลักหน่วยในชุดนี้นะครับในหลักหน่วย ก็มานะครับ บนล่างบนล่างนะครับมาบนบนล่างบนล่างบนล่างบน บนบนล่างนะครับล่างบนล่างบนล่างบนล่างนะครับเนาะสำหรับหลักหน่วยนะครับ นี่นะครับหลักหน่วย ในงวดที่ผ่านมา1หน่วยบนนะครับ5มาหน่วยล่างในงวดนี้นะครับเนาะ ในงวดนี้นะครับ ได้ตัวเก่านะครับ90123456ได้ตัวเก่านะครับ8ตัวเท่ากันนะครับเนาะ90123456จะไม่มี7กับ8นะครับ จะไม่มี7กับ8 นะครับ เอานะครับ หลักสิบกับหลักหน่วยลองดูนะครับงวดนี้เนาะนะครับ สเต็ปเดิมของเรานะครับ901เนาะนะครับ ในวันนี้ นะครับ ในชุดนี้นะครับเฮากะจับคู่กันเลยนะครับ จับคู่กันเลยนะครับ เฮาก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ เราจะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะไปที่แต้มนะครับ ไปที่แต้มนะครับ สำหรับแต้มของเรานะครับเพื่อนเนาะแต้มนะครับ สำหรับแต้มเนี่ยในงวดที่ผ่านมาเนี่ยก็เข้ามาที่บนล่างเลยนะแต้มเนาะนะครับ สำหรับแต้มนะครับ ในสูตรที่2ในงวดที่ผ่านมานี่นะครับ ในวันที่ผ่านมานี่มาแต้ม3นะครับมาแต้ม3มาคู่ล่างนะครับเนาะมาคู่ล่างมาข้างเดียวนะครับสำหรับในงวดนี้นะครับ ได้ตัวเดิมนะครับ 4 5 6 7 8 9 1 3นะครับ ได้ตัวเดิมนะครับ ได้ตัวเดิมสำหรับแต้มนะครับ2 3 4 5 6 7 8 9 1 3 4นะครับ5 6 7 8 9 1 3นะครับนี่ก็คือแต้มสูตรที่2นะครับ แล้วก็แต้มเอกสูตรหนึ่งก็คือเป็นสูตรที่เขาเทียบนะครับ ก็คือแต้มสูตรที่3นะครับ สูตรที่3ก็คือสูตรนี้นะครับ แต้มในสูตรที่3คือสูตรนี้ เข้าบนล่างกันนะครับ เข้าบนล่างในงวดที่ผ่านมานี้ก็ไปที่5 1 1 8 5นะครับ ก็มาที่แต้ม2กับแต้ม3มาตรงตัวเก่าเลยนะ มาตรงตัวเดิมเลย แต้ม2กับแต้ม3นะครับ ในแต้มสูตรที่3นะบนล่างนะ บนล่างเนาะ สำหรับในงวดนี้นะครับ สำหรับในงวดนี้นะครับ บวกกันเลยนะครับ8บวก5เป็น3 3บวก4ก็ได้7 7นะตัวนี้เรียงแต้มนะ7 8 9 0 1 2 3 4นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ แต้มก็จะอยู่ในตัวนี้นะ8 9 0 1 2 3 8 9 0 1 2 3จะอยู่ตรงนี้นะครับ ตรง ตัวเดิมนะครับเนาะ นะครับก็ออกไป2แต้มเนาะ เอานะครับสำหรับในสูตรที่3นะครับ7 8 9 0 1 2 3 4 7 8 9 0 1 2 3 4นะครับ ก็จะอยู่ในตรงนี้เนาะก็จะตัดไปแต้ม4กับแต้ม7นะครับ ถ้าตัดนะครับ ตัด2แต้มนี้นะครับ ก็จะเหลือ8 9 0 1 2 3นะครับ8 9 0 1 2 3เนาะนะครับสำหรับในชุดนี้นะครับ ต่อไปนะครับเฮาสิไปเบิ่งแต้มร่วมสูตรที่4นะครับ แต้มรวมสูตรที่4นี้ก็เป็นสูตรที่เดินดีนะครับ แต่ว่านะครับ ในเลขชุดนี้นะครับเนาะ มันก็มีสะดุดอยู่1งวดนะ มีสะดุดอยู่1งวดเนาะแต้มสูตรที่4ก็คือชุดนี้นะครับ มันก็มีสะดุดนะครับมีสะดุด แล้วก็เดินมา1 2 3 4 5 6 7 8 9 9งวดแล้วก็สะดุดงวดที่10แล้วงวดนี้มัน1 2 3 4 5 5งวดนะครับ งวดที่ผ่านมานี่นะครับเนาะก็มาที่2กับ3แต้ม2กับแต้ม3 5 1 1กับ8 5เนาะงวดที่ผ่านมาสำหรับงวดนี้นะครับได้1 2 3 4 5 6 7 8 1 2 3 4 5 6 7 8นะครับ ก็จะไปที่1 2 3 4 5 6 7 8นี่นะครับเนาะ ถ้าในชุดนี้นะครับ ก็จะตัดไปเฉพาะแต้ม4เท่านั้นนะครับ แต้ม4กับแต้ม7เนาะ2แต้มนะครับ แต้ม4กับแต้ม7นะครับ เอานะครับ ในสูตรที่1นะครับไปดูสูตรที่1บ้างนะครับแต้มรวมสูตรที่1นี้เขาไม่ได้ใส่มาโดดแล้วนะครับไม่ได้ใช้มานานหลายงวดแล้วนะครับสูตรที่1นะครับ สูตรที่1ก็คือตัวนี้นะ นี่คือแต้มรวมสูตรที่1ครับเราไม่ได้ใช้มาหลายงวดแล้วนะครับ มันมีสะดุดอยู่2งวดเหมือนกันนะสะดุด2งวดนะครับแล้วก็เดิน1 2 3 4 5นะครับงวดที่6ก็หลุดนะ หลุด แต่ว่านะครับแล้วก็เดินต่อเนื่องนะครับ เข้าบนล่าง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 ยาวมาเลย นะครับถ้าเราไม่ใช้มันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่นะครับเนาะถ้าเราไม่ใช้จะเป็นแบบนี้ ในวันนี้ได้2 3 4 6 7 9 0 1 2 3 4 6 7 9 0 1นะครับ ในตัวนี้เนาะนี่ก็คือสูตรที่1นะแต้มรวมสูตรที่1นะครับ2 3 4 6 7 9 0 1ครับแต้มรวมสูตรที่1 2 3 4 6 7 9 0 1นะครับแต้มรวมนี้ก็คือ4สูตรเต็มเลย1 2 3แล้วก็4 4สูตรเต็มเลยนะครับ ถ้าเราจับแต้มนะครับถ้าเราจับแต้ม ในงวดที่ผ่านมานี้มันก็เข้าบนล่างทุกสูตรเลยนะครับตัวนี้ นะครับอันนี้ก็บนล่างนะครับตัวนี้เข้าครั้งเดียวตัวนี้บนล่าง ตัวนี้บนล่างอันนี้ก็สูตรหลักของเรานะครับสูตรที่2นี่เนาะ ถ้าเราเทียบนะครับแต้ม2นี้ก็จะไม่มีในชุดนี้นะ ก็จะมีเฉพาะแต่แต้ม3นะครับแต้ม3จะมี3 3ตัวเดิมนะครับ3นะครับ4นะครับแล้วก็มี4เนี่ย4 4 4แล้วก็4แล้วก็6 6 6 6ไม่มีนะครับ มีแต่7นะครับ7 7 7แล้วก็7แล้วก็9นะครับ9ก็ไม่มีนะครับ9ไม่มีนะครับ0 0ในสูตรนี้ไม่มีมีแต้ม1นี่มีนะครับ1 1 1แล้วก็1ถ้าชนทั้งหมดนะครับ4สูตรนี้จะมีเลขอยู่1 2 3แล้วก็4มี4ตัวนะครับ ได้แต้มไปที่3นะครับ4นะครับแล้วก็7แล้วก็1 4ตัวนะครับได้4ตัวแต้มนะ ตัวที่เข้าแต้มเนาะมี3 3 3แล้วก็3นะครับ แล้วก็4แล้วก็4แล้วก็4นะครับ แล้ว6ไม่มีนะครับตรงนี้ไม่มี6นะตรงนี้ไม่มี6แล้วก็7นะครับ7แล้วก็7นะครับ7แล้วก็7นะครับแล้วก็1นะครับ3 4 7 1แต่ตัวที่ชน2ตัวนี้ก็มีหลายตัวนะไอ้ตัวที่ชน3สูตรนะครับก็จะมี6นะครับชน3สูตรมี6นะครับมี6แล้วก็มี6ตัวที่ชน3สูตรก็มี6นะครับ แล้วก็ มี5นะครับ5ก็ไม่มีนะครับ5ไม่มี3สูตรเนาะมีแค่2นะครับ1 2นะครับ0นะครับ0ก็มี2นะครับ9ก็มี2 9มี3 9 9 9นะ ก็จะได้ออกมา6ตัวนะครับ6ตัวก็จะเป็น3 4 7 1 6 9 3 4 7 1 6 9เนาะนะครับ ถ้า3 4 7 1 6 9ก็มีเลขอยู่ทั้งหมด6ตัว6นะครับ แต้มรวมนะครับ ถ้าเราจับนะครับ39ใน2แต้มมันไม่มีนะครับไม่มี39 2แต้มไม่มี นะครับ สำหรับแต้มนะครับอันนี้แต้มแต่ว่านะครับถ้าเราจะไปจับตามสเต็ปเดิมนะพระเอกของเรานะครับพระเอกของเรานี่หลุดไปเพียง2งวดเท่านั้นแล้วก็เดินยาวต่อเนื่องครับเดินยาวต่อเนื่อง นี่นะครับ หลุด2งวดนะครับแล้วก็เดินต่อเนื่องมาเลยนะครับเนาะก็เดินยาวมาตั้งแต่นี่แหละเดินยาวมานะครับ เดินยาวมาเลยนะครับพระเอกของเรานะครับเดินยาว มีสะดุดหนึ่งงวดแล้วก็เดินยาวนะครับเดินยาว ยาวมานะครับ แล้วก็มาสะดุด2งวด แล้วก็เดินต่อนะครับ นี่ครับ3งวดต่อมาเลยนะ1 2 3งวดนี้ได้ตัวเดิมนะครับงวดที่ผ่านมา4 5 7 9มาที่เลข5งวดนี้4 5 7 9ตัวเดิม ได้ตัวเดิมนะครับ4 5 7 9นะถ้า4 5 7 9นะครับในพระเอกของเรา4 5 7 9นะครับ ถ้า4 5 7 9ตัวนี้นะครับถ้าเราจะจับนะครับเนาะเลขชุดนี้ก็ไม่ได้หลุดง่ายๆนะครับพระเอกของเรานี้ไม่หลุดง่ายๆนะครับถ้าเราจับเลยนะครับจับเลย4 5 7 9ก็จะมี ถ้าตัวที่เข้าเลขเด่นนะครับก็จะมี9นะครับ แล้วก็7นะครับ4 5นะครับก็จะมี4 5นะครับแล้วก็มี4นะครับมี4แล้วก็มี5ในนี้คือสเต็ปเดิมของเรานะครับ5แล้วก็7ตัวนี้มี9เนาะแล้วก็มี4แล้วก็มี5นะครับแล้วก็มี9แล้วก็มี4แล้วก็มี5แล้วก็มี9นะครับมี4แล้วก็มี5มี9แล้วก็มี4แล้วก็มี5นะครับก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทั้งหมดนี้เลยนะ ก็จะได้ไปที่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19นะครับ20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39ได้39คู่นะครับ ถ้า39คู่นะครับ ก็คือสูตรหลักของเราก็คือตัวนี้แต้มนะครับ4 5 6 7 8 9 1 3นะครับ เนี่ยก็คือสูตรหลักของเราก็คือตัวนี้นะครับ แต้มของเราคือตัวนี้นะครับในสูตรที่2ตัวนี้ก็คือตัวหลักนะครับ ถ้าเราจะจับนะครับตัวนี้ เอาเลขเด่นตัวนี้มาจับแล้วจับแต้มได้ชุดเดียวนะครับ จับแต้มสูตรเดียวก็พอนะครับ39คู่ตัวเด่นมานะครับ จับแต้มนะครับก็จะเป็น ตัวนี้นะครับ2แต้มไม่มี39ไม่มี2แต้มเนาะไม่มี2แต้ม นะครับแล้วก็34ก็จะมี7แต้ม35ก็จะมี8แต้ม49นะครับ3แต้มนะครับ40ก็มี4แต้ม41 5แต้ม42 6แต้ม43 7แต้ม44 8แต้ม45 9แต้ม46 0แต้มไม่มี59 4แต้ม50 5แต้ม6แต้ม นะครับ52 7แต้ม8แต้ม9แต้มก็มีนะครับ0แต้มไม่มีแล้วก็มี1แต้ม ก็คือ56นะครับ แล้วก็5แล้วก็69นี่ก็5แต้ม มี5แต้มนะครับ สูตรนี้เนาะเป็นสูตรหลักของเรานะครับสูตรนี้นะครับ แล้วก็6 4 0แต้มมันมี6 5มี1แต้ม7 9 6แต้ม7 0 7แต้ม8แต้ม9แต้ม1แต้ม แล้วก็ 2 แต้มไม่มีมี 3 แต้ม แล้วก็จะมี 6 7 แต้มนะครับมี 7 แต้ม แล้วก็มี 2 แต้มไม่มีนะครับ 2 แต้มไม่มีนะครับแล้วก็มี 3 แต้มก็คือตัวเดิม 85 นะครับ 09 ก็มี 9 แต้มนะมี 9 แต้ม 04 ก็มี 4 แต้ม 05 ก็ 5 แต้ม 190 แต้มไม่มี 145 แต้ม แล้วก็ 15 ก็ 6 แต้ม ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ชุดนี้นะครับนี่ครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 28 29 30 31 คู่นะครับ 31 คู่นะครับ ถ้าจับในตามสเต็ปเดิมของเรานะครับเนาะเดี๋ยวเราจะแยก31 คู่ออกมานะครับ เอานะครับเนาะเราก็จะได้มาที่ 31 คู่นะครับเราก็จะเย็นไปตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะจับตัวเด่นอีกทีนึงนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงส่ำนี้นะครับไปกสิลาเป็นคำนี้เนาะฝนตกหนักนะครับ ตอนนี้ฝนตกหนักฝนผานะครับ เอาล่านเพื่อนไปเลยสวัสดีครับ